ทางไหนครับ
นี่ให้น้ำก่อน เรามาต่อกันนะครับ คลิปสองครับทุกคน ต่อคลิปสองนะครับ คลิปสองคลิปสองนะครับ ทุกคน ทุกคนเวลาเดินระวังลื่นนะครับ ถ้าฝนตกนี่สุดยอดเลยนะครับ หินแบบนี้นะครับ ดีที่ฝนไม่ตกนะครับ
นางขี้หน้าก็มาจ้องจะเข้าแต่หู โอ้ย
จะมีดอกกระจุงดอกกระเจียวนะครับ มีหน่อไม้นะครับ เยอะมากครับ คน ไปทางใดละบาดเนี่ยทุกคน แต่ว่าเขาก็เห็นห้อยคนมาอยู่ มาครับ
โอ้ย ไปทางไหนต่อผมว่าน่าจะไปทางนู้นมากกว่า
เสียงลมนะครับ เสียงลม สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดจริงๆ สุดยอดมากเลยครับทุกคน นี่นะครับ ทางก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคน บอกได้เลยครับว่าฮาริโหดนะครับ โหดมากครับ โหดทั้งตอน ตอน ตอนไปนะครับ และก็ตอนกลับแน่นอนครับทุกคน นี่คือทางลงนะครับ จึบ
โอ้ย
นี่ครับทุกคน มาชมบรรยากาศ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นหิน เป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่มีคนหรอก
น่าจะมาทางนี้เนาะ ทางนั้นจะเป็นห้องน้ำนะครับ ทางนั้นจะเป็นห้องน้ำ พาเดินมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคน อดใจเอาเด้อครับ อยากเห็นความงามนะครับ จะเป็นป่าเต็งรังนะครับ ต้นไม้ต้นหั่งนะครับ ไม้ป่าเต็งรังนะครับ ทุกคน ทรงก็เริ่มขี้ละติทุกคน <laughs> ทรงก็เริ่มขี้แล้วเป็นหยังติ อ่านย่างหลายนะครับ จอยเบิดนะครับ จอยเบิด ถือเป็นการผจญภัยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ เป็นแต่เห็นละโงกออกดีเด้ทุกคน เรากำลังเดินมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคนเดินมาเรื่อยๆ เพื่อจะไปถึงบริเวณผาโศกนะครับ แต่ทางนี้ก็โอเคแล้ว ดีแล้วนะครับ ทุกคน ก็จะเป็นป่าประมาณนี้นะ ป่าเต็งรังนะครับ ต้นลั่ง ต้นหั่งนะครับ บ้านเราเอิ้นต้นหั่ง ต้นหั่งต้นเปื่อยนะครับ ทุกคน ต้นหั่งกับต้นเปื่อยนะครับ เป็นกสิมีหม่องชม อ่า หม่องกางเต็นท์นอนนะครับ ผมเห็นที่ผ่านมานะครับ หน้าผาตรงนั้นนะครับ จะเป็นหม่องกางเต็นท์นะครับ ทุกคน ผู้ใดมักนอนนะครับ กลับมานอนได้นะครับ ทุกคน มีถังน้ำแข็งพร้อมด้วยครับ <laughs> ก็จะเอามาไว้นะครับ ลังนะครับ มีห้องนงห้องน้ำนำอยู่เด้อครับ เด้อ บ่แม่นว่าบ่มีเด้อครับ อ๋อ นั่นเด้ครับ ผมเห็นละเด้ ผมคิดว่าผมมาฮอดละครับ มาฮอดละเด้ <laughs> มาถึงแล้วนะครับ ทุกคน
ไม่มีคนอยู่
เอ่อ ไม่มีใครนะครับ ไม่มีคนนะครับ
คนธรรมดา
อืม อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้ครับ ทุกคนมาถึงแล้วเด้อ
อืม มาถึงแล้วนะ
อืม ลงทางนู้นก็ได้ ลงทางนั้น
โอ้ย
<laughs> มาถึงแล้วระวังลื่นนะครับ ทุกคนระวังลื่นนะครับ
ดอกตรงนี้สวยดี
อืม นี่ครับมาถึงแล้วทุกคน ผาโศก ผาโศกในสุดค่อยก็มาถึงแหละเด้อ <laughs> โอ้ เป็นอ่า เป็นสถานที่เล่นน้ำด้วยนะครับ โอเคดีมากเลยครับ ผมจะเล่นน้ำให้สะใจผมเลย พอดีไม่มีใครมา ผมจะเล่นคนเดียว นี่นะครับทุกคน
อ๋อ
อืม นี่ครับ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ ผาโศกครับ ผาโศก นี่ครับทุกคน
นู่นเดี๋ยวมันมีคนลง
นี่นะครับ ว้าว ขอยางมาไกลๆ ขอขึ้นเป็นวิงวิงพี่น้อง <laughs> ขอเป็นวิงวิง สุดยอดเลย เออ สุดยอดแม่น้ำโขงนะครับ สุดยอด
โอ้นี่ไงมันเป็นตกลงไปข้างล่าง
อืม นั่นมันจะเป็นอันซีนตรงนั้นที่เขามาถ่ายทำอ่ะ
อืม
นี่นะครับทุกคน ว้าว นี่นะครับ เราจะทำการลงเล่นนะครับ อืม ใช่ๆ ตรงนี้ครับ เราจะทำการลงเล่นนะครับ ตรงนี้ครับทุกคน สวยงามมาก แต่เราจะลงยังไง นี่แหละคือปัญหานะครับ
นี่ไงทางลง
ปัญหาคือเราจะลงยังไง
นั่นไงทางลง
<laughs> เออ
มันก็ต้องค่อยๆไหลค่ะ
ใช่ แต่เราก็กลัวนะ โอ้โฮ
นี่แหละทางลง
อืม สุดยอดน้ำใสมากเลยครับ
เหมาะมากๆ
นี่นะครับ เราก็มาถึงผาโศกเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
สัญญาณโอเคเลยนะ ห้าจี
นี่นะครับทุกคน นี่นะครับ ยอดนะครับผาโศก โอเคเลยครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปสามครับ